โอเค อันนี้นะคะจะ เป็นการทบทวนในเรื่องของความหมายสถิติ ความหมายสถิติแล้วก็ข้อมูล ครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคืนครูมาหมดแล้ว เพราะว่าเราเนี่ยเรียนกันไปตั้งแต่ตอนช่วงพฤศจิกา ตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยเราก็เรียนเลยเปิดเทอม2มาเนี่ย เราก็ลุยเรื่องนี้กันเลยดังนั้นเรื่องนี้ เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องนำไปใช้ในหน่วยสุดท้ายก็คือหน่วยของการวิเคราะห์ข้อมูลในรูปแบบเชิงคุณภาพ นะเชิงคุณภาพคราวนี้ไอ้ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยไอ้หน่วยเนี่ย เป็นหน่วยที่เราเนี่ยสามารถเก็บคะแนนได้เต็มเลยเทอมนี้เนี่ย เราอาจจะได้4ก็ได้ เพราะว่าเรื่องสุดท้ายเนี่ยจะง่ายที่สุดเรื่องนี้จะง่ายมากจะมีการคำนวณแค่นิดเดียว นะแค่เป็นการบวกการลบการคูณการหารแค่นั้น นะ เราจะไม่ต้องมานั่งจำสูตรไม่ต้องมานั่งถอด square root ไม่ต้องมานั่งยกกำลังสองอยู่นะในส่วนเรื่องเนี้ยจะง่ายที่สุด นะ คราวนี้ในการทบทวนความหมายของสถิติและข้อมูลเนี่ย หนูสามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้นะลูก ได้ไม่ต้องมานั่งฟังครูอย่างเดียวเพราะว่าอันเนี้ยครูจะไปไวนิดนึงเพราะว่าเราเนี่ยเรียนกันมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไอ้สถิติศาสตร์เนี่ยถ้าพูดถึงสถิติเนี่ยเราเนี่ย ได้ทำการคำนวณมาเรียบร้อยแล้วได้คำนวณแบบคิดเลข หัวปวดหัวมาก ก็คือครึ่งแรกนะตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงธันวาเนี่ย สถิติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องคำนวณที่เราจะต้องใช้ในการคำนวณหาการวัดการกระจายของข้อมูล คำนวณหาค่ากลางของข้อมูลเนี่ยในเรื่องพวกนี้มันจะใช้ในกรณีที่ เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของปริมาณ นะปริมาณง่ายๆเลยปริมาณเนี่ยเราจะสามารถนำมาคำนวณได้ อันนี้ คราวนี้ไอ้ สถิติเนี่ยที่เราจะใช้ในการคำนวณจากที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีสองเรื่องที่เราเนี่ย ต้องมานั่งจำสูตรกันก็คือเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลแล้วก็การวัดค่ากลางของข้อมูล ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการวัดการกระจายของข้อมูลเนี่ย ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2วิธี นะถ้าจำไม่ผิดอันเนี้ยจะมีอยู่ในคำถามตอนสอบกลางภาคด้วย นะเมื่อครูจะถามว่าการวัดการกระจายของข้อมูลเนี่ยมีทั้งหมดกี่วิธีนะคำตอบก็คือ2วิธี2วิธีนี้มีอะไรบ้างก็จะมีการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์แล้วก็การวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ นะ การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็น4ตัว ก็คือพิสัยระหว่างควอไทล์ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วก็ความแปรปรวนนะเพราะว่าที่ครูเห็นเนี่ยครูเห็นพวกหนูเนี่ยตอบ C กันมาเยอะมากเลย นะ อันนี้จริงๆแล้วต้องเป็น2นะ2วิธี ต่อไปอีกวิธีหนึ่งก็คือการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์นะการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์เนี่ย ถ้าเกิดในหลักสูตรเดิมเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย4ตัวนะครูเห็นแล้วบางคนเนี่ยไปดึงมาเลยในเน็ต อันนั้นก็จะไม่ถูกต้องนะลูกนะจริงๆแล้วการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์เนี่ยถ้าเกิดในหลักสูตรใหม่ เราเนี่ยอยู่ในหลักสูตรของฉบับปรับปรุงของ 60 นะดังนั้นการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์เนี่ยมันจะ move ให้เหลือแค่ตัวเดียว นะให้เหลือแค่เรื่องเดียวที่เราเรียนกันไปก็คือสัมประสิทธิ์ก็คือเราจะต้องทำการหาสัมประสิทธิ์ของการแปรผันนั่นเองของความแปรผันนั่นเอง อันนี้จะมีแค่ตัวเดียวในเรื่องของการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์นะบางคนใส่มาให้ครูเยอะมากเลยการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์มีการสัมประสิทธิ์ของพิสัยสัมประสิทธิ์โอ้ยเยอะมากเลย ตรงนั้น คราวนี้ นะคราวนี้พอมา ถึงอันนี้ที่เราต้องทบทวนกันเมื่อกี้ครูเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังเฉยๆพอเรามาทบทวนเราจะทบทวนเกี่ยวกับความหมายต่างๆของสถิติแล้วก็ความหมายแล้วก็ชนิดต่างๆของข้อมูล ไอ้ทบทวนตัวนี้นี่แหละจะทำให้เราเนี่ยเก็บ3แต้มนะ3คะแนนในชั่วโมงนี้ได้นั่นเองนะ คราวนี้ อันนี้นะเมื่อกี้ครูก็อธิบายไปแล้วว่าการวัดการกระจายไอ้ ค่ากลางของข้อมูลเนี่ยก็จะมี ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยม3ตัวนี้มันจะอยู่ในเรื่องของการ หาค่ากลางของข้อมูลครูก็ใส่เอาไว้ให้ นะ คราวนี้เรามาทบทวนนะทบทวนสิ่งที่เราจะต้องรู้เพื่อที่เราจะนำไปเก็บคะแนนท้ายชั่วโมงกันนะ ก็คือ ความหมายของสถิตินั่นเอง นะ ความหมายของสถิติเนี่ย ความหมาย ที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่ามันคือศาสตร์ มันคือศาสตร์นะที่ว่าด้วยการรวบรวมข้อมูล การวัดข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูล การแปลความหมาย ของผลลัพธ์ นะและการนำเสนอข้อมูลด้วยวิธีเชิงสถิติ อันนี้สถิติก็คือเป็นการพวกการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลการแปลความหมายของข้อมูลนะถ้าพูดง่ายๆนะคราวนี้ไอ้สถิติเนี่ยมันจะแบ่งออกด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ประเภท ครูปิดเอาไว้นะ สองประเภทนี้มีใครพอจะนึกออกได้บ้างไหมลูกว่า ไอ้สถิติที่มันแบ่งออกมาเป็นสองประเภทเนี่ย มันมีชื่อเรียกอยู่ว่าอะไรมีใครพอจะนึกออกไหมลูก นะมีไหมใบให้มันมีด้วยกันเนี่ยสามคำ สามพยางค์ นะสถิติแล้วก็ มีต่อท้ายเชิง มีคำว่าเชิงด้วย มีใครพอจะเดาออกไหมลูกมีใครพอจะนึกออกไหม มันชื่อว่าอะไร มีไหมลูก หรือว่าเรียนคืนครูมาหมดแล้ว คืนไม่ได้นะ สถิติเชิงอะไรลูก เชิงอะไร ยังอยู่ไหมเอ่ย
อ๋อเชิงพรรณนา
ถูกต้องสถิติเชิงพรรณนา
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ กับ
ใช่ใช่ กับ
กับอนุมาน
เชิงอนุมาน
ถูกต้องกับเชิงอนุมาน นะ สองตัวนี้ สองตัวนี้จะเป็นประเภทของสถิติ ก็คือสถิติเชิงพรรณนาแล้วก็สถิติเชิงอนุมาน คราวนี้ เรามาลองดูว่าไอ้แต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายอยู่ว่ายังไงบ้างนะ ไอ้สถิติเชิงพรรณนาเนี่ย อันเนี้ยครูเนี่ยสรุปออกมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นหลักๆไว้ให้นะจะไม่เหมือนกับ ของเดิม นะของเดิมเนี่ยครูจะบรรยายไว้ให้เยอะมากนะก็คือ เป็นการบอกว่าไอ้สถิติเชิง <coughs> พรรณนาเนี่ยเป็นสถิติที่ <coughs> เป็นสถิติที่อาจจะสรุปออกมาเป็นตัวเลขนะออกมาเป็นตัวเลขต่างๆแล้วก็เป็นการนำคำนวณนะเป็นการคำนวณของประชากร นะแต่ว่าอันเนี้ยก็จะใส่ให้ละเอียดขึ้นมานิดนึงนะครูก็จะใส่ไว้ว่า สถิติเนี่ย เป็นประชากรเหมือนเดิมนะถ้าเกิดพูดถึงพรรณนาเนี่ยมันจะใช้กับ ประชากร นะเราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับประชากรนะ โดย ไอ้ข้อมูลที่รวบรวมมาได้เนี่ย นะ แล้วเราเนี่ยนำมาใช้ในการคำนวณเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าพารามิเตอร์ นะเขาจะเรียกมันว่าพารามิเตอร์สมมติว่าหนูไปเก็บรวบรวมข้อมูลของนักเรียนมา ทั้งหมดเนี่ยในโรงเรียนเนี่ยมีอยู่200กว่าคน ข้อมูลตัวเนี้ยที่หนูจะนำมา คำนวณเนี่ย เขาจะเรียกตัวเนี้ยว่าพารามิเตอร์ ส่วนอีกอันนึงก็คืออนุมานอนุมานเนี่ย จะเหมือนกับพรรณนา หมดเลย แต่ พรรณนาเนี่ยเขาจะเอามาแค่ส่วนย่อยๆ เอาจะนำมาแค่ส่วนย่อยๆของพรรณนา ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่านำกลุ่มตัวอย่าง นำกลุ่มตัวอย่างเนี่ย มาคำนวณหา เขาก็จะ แล้วก็จะเรียกมันว่า จะเรียกมันว่าค่าสถิติ ก็คือหนูไปเก็บกลุ่มตัวอย่างมาเนี่ย ไอ้กลุ่มตัวอย่างพวกนี้ที่หนูจะนำมาคำนวณเนี่ยจะเรียกมันว่าค่าสถิตินั่นเอง อันนี้ <coughs> ง่ายๆของสองตัวเนี้ย ไอ้ <coughs> โอเค เสียงกลับมาแล้ว <coughs> พูดง่ายๆก็คือไอ้สถิติทั้งสองตัวเนี้ย ระหว่างความแตกต่างเนี่ยมันแตกต่างกับการที่เรานำไปใช้ ถ้าเราอ่านโจทย์อ่านข้อมูลเนี่ยแล้วมันพูดถึงข้อมูลที่เป็นประชากรเนี่ย เราบอกได้เลยว่าไอ้ข้อมูลชุดเนี้ยมันเป็นสถิติเชิงพรรณนา แต่ถ้าเกิดเราดูข้อมูลแล้วมันเป็นกลุ่มตัวอย่างเล็กๆเราก็สามารถบอกได้เลยว่าข้อมูลชุดเนี้ยมันเป็นสถิติเชิงอนุมาน อันนี้จะเป็น ลักษณะ แตกต่างระหว่างสองตัวนี้ นะ ว่าใจความที่ครูบรรยายให้เนี่ย ครูให้ไปตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆเลยอันนี้จะเป็นการทบทวนดังนั้นครูก็จะไปไวขึ้นนิดนึง ต่อไปมาดู ข้อมูลกัน มาดูเกี่ยวกับข้อมูล ข้อมูลเนี่ย <coughs> จะหมายถึง ข้อความที่เป็นจริงนะเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรืออาจจะเป็นข้อความ หรืออาจจะเป็นทั้งข้อความหรือว่าตัวเลขที่นำมาคำนวณก็ได้ นะข้อมูลเนี่ยแบ่งได้หลายแบบมาก อย่างเช่นข้อมูลปฐมภูมิข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลอนุกรมอนุกรมเวลาแล้วก็ข้อมูลมาตราการวัด นะแต่ว่าที่เราเรียนกันเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเรียนกัน2ตัว นะก็คือ ข้อมูลของปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมิ คราวนี้ พอพูดถึงข้อมูลเนี่ยมันก็จะมีการจำแนกของข้อมูลเนี่ยด้วย2แบบ2วิธี วิธีแรกเนี่ยเขาจะจำแนกตาม ลักษณะของการเก็บรวบรวม นะวิธีแรกเนี่ยเขาจะ จำแนกประเภทของข้อมูลเนี่ยตามลักษณะ ตาม วิธีการเก็บ นะวิธีการเก็บว่าเก็บแบบไหน อันนี้จะเป็นลักษณะแรก ต่อไปการจำแนกที่2เนี่ยคือจำแนกตามลักษณะของข้อมูล ข้อมูลเนี่ยมันจะมี จำแนกอยู่2แบบ อันนี้เวลาที่เราไปเจอโจทย์เนี่ยเราดูดีๆเผื่อเขาถามว่าเป็น ถามถึงข้อมูลที่วิธีเป็น วิธีของข้อมูลวิธีการเก็บหรือว่าเป็นลักษณะของข้อมูลนะอันนี้จะมีอยู่2แบบ คราวนี้ถ้าเราไปดูนะแบบ ในกรณีที่จำแนกตามวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมันก็จะมีด้วยกัน2วิธีเหมือนกัน มีใครพอจะเดาออกไหม นะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยจำแนกตามการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยจะเป็นลักษณะของแบบไหน จะเป็นลักษณะของแบบไหนมีคำตอบอยู่ในนี้ด้วย มีคำตอบอยู่ในนี้เลย ลักษณะของแบบไหนลูก จำได้ไหม เงียบแสดงว่าคืนครูกันมาหมดแล้ว คราวนี้ฟังดีๆนะลูกอันนี้ฟังดีๆนะเพราะว่า ทั้งหมดที่ครูพูดเนี่ยตั้งแต่สถิติจนถึงข้อมูลเนี่ย เราจะ เก็บแต้มกัน3คะแนน เมื่อกี้เราแยกของสถิติได้แล้ว ต่อไปมาเป็นของข้อมูลแต่ข้อมูลเนี่ยหนูจะต้องนึกก่อนว่าข้อมูลเนี่ยมันจะต้องจำแนก ประเภทของข้อมูลเนี่ยอยู่2แบบนะแบบแรกเนี่ยคือจำแนกตามวิธีการเก็บรวบรวม อันนี้คือแบบที่1ก็คือจำแนกตามวิธีการเก็บรวบรวมของข้อมูล และแบบที่2คือจำแนกตามลักษณะ ของข้อมูล คราวนี้เรามาดูว่าไอ้วิธี ที่ถ้าสมมุติว่าเราจะจำแนกตามวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือ ข้อมูลที่มันเป็นปฐมภูมิ และตัวที่2ก็คือข้อมูลที่เป็นทุติยภูมิ อันนี้ จำไว้เลยว่าถ้าพูดถึงจำแนกตามวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล เราจะต้องมีปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมินะอยู่2ตัวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า2ตัวเนี้ยมันมีลักษณะเป็นยังไงนะ คราวนี้มาดูจำแนกแบบที่2บ้างแบบที่2เนี่ยจำแนกตามลักษณะของข้อมูล นะจำแนกตามลักษณะของข้อมูล นะอันนี้ก็จะแบ่งออกเป็น2ตัวเหมือนกันมีใครจำได้ไหมลูก มีใครพอจะจำได้ไหม
มีข้อมูลเชิงคุณภาพกับปริมาณ
มีอะไร ถูกต้องก็คือเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพแล้วก็ปริมาณ ถ้าเกิดว่าพูดถึงเชิงคุณภาพและปริมาณเนี่ยมันคือจำแนกตามลักษณะ ของข้อมูล แต่ถ้าพูดถึงปฐมภูมิและทุติยภูมิเนี่ยจะจำแนกตามวิธีการเก็บ นะ ก็คือมันจะเป็นกลุ่มใหญ่มาก อันนี้ แยกให้ออกนะลูกนะถ้าพูดถึงอะไรเราจะต้องนึกถึงตัวไหน คราวนี้เรามาดูปฐมภูมิและทุติยภูมิกัน นะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง นะอันนี้ก็จะเป็นการทบทวนด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า จำแนก ตามวิธีการเก็บรวบรวมของข้อมูลเนี่ยเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามันมีปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมินะ concept จำง่ายๆเลยมีใครนึกออกไหมลูกปฐมภูมิเนี่ย ง่ายๆเลยที่ครูเคยย้ำบอกเนี่ยระหว่างความแตกต่างมันคืออะไรลูกพอจะนึกออกไหม ลักษณะของปฐมภูมิ มันคือข้อมูลที่ทำไมลูก
สัมภาษณ์
เก็บขึ้นมาใหม่
ที่สัมภาษณ์อ่ะ
เราไป อ่ะ
<laughs> กับ จะใช่แล้ว ก็คือเหมือนเราไปสัมภาษณ์ถ้าเราไปสัมภาษณ์หมายความว่าเราจะต้องทำไมลูก เราจะต้องเป็นคนทำไมเอง
เป็นคนเก็บรวบรวมเอง
เราจะต้องเป็นคนรวบรวมขึ้นมาเอง นะรวบรวมขึ้นมาเองอันนี้จะเป็น ของปฐมภูมิคือจำง่ายๆถ้าสมมติว่าเราไปเจอการสัมภาษณ์การสังเกตที่เราเกิดจากเราเอง ที่เกิดจากเราเองเนี่ยให้เรานึกถึงว่าไอ้ข้อมูลอันเนี้ยมันเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะ ก็คือแบบ ปฐมภูมิ นะแต่ถ้าเกิดอีกอันนึงก็คือทุติยภูมิก็จะตรงข้ามเลยก็คือเป็นข้อมูลที่เราเนี่ยไม่ได้รวบรวมเอง นะก็คือเป็นข้อมูลที่ผู้ใช้เนี่ยไม่ได้รวบรวมขึ้นมาเองแต่ไปขอจากหน่วยงานต่างๆที่เขาเนี่ยมีอยู่แล้ว อย่างเช่นหนูเนี่ยจะทำการ ดูค่าสถิติของ โควิดเมื่อวานอย่างเงี้ยหนูก็ต้องไปหาจากในข่าวนั่นแสดงว่าหนูเนี่ยไม่ได้ทำการรวบรวมเองแต่หนูเนี่ย ไป มีที่มานะที่มาก็คือจากข่าว ช่อง3อย่างเงี้ยหนูก็ไปดูข่าวช่องนั้นมาแสดงว่าข่าวช่องนั้นเนี่ยเขาเนี่ย รวบรวมมาให้เราแล้ว ประมาณนั้นก็คือเราเนี่ยไม่ได้ลงมือเก็บเองนะอันนี้จะเป็นความแตกต่างระหว่างปฐมภูมิและทุติยภูมิ ต่อไป อันสุดท้าย คู่สุดท้ายก็คือจำแนกตามลักษณะของข้อมูล พอพูดถึงจำแนกตามลักษณะของข้อมูล ให้เรานึกถึง2ตัวนี้ก็คือ ข้อมูลที่มันเป็นเชิงปริมาณแล้วก็ข้อมูลที่มันเป็นเชิงคุณภาพ ถ้าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ย พอพูดถึงปริมาณเนี่ย แสดงว่าเราเนี่ยสามารถคำนวณหาค่าได้ คำนวณหาค่าได้ ดังนั้น ไอ้ข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยมันคือ ข้อมูลที่บอกถึงขนาดบอกถึงปริมาณที่เราเนี่ยสามารถวัดแล้วก็เปรียบเทียบได้อย่างเช่นจำนวนนักเรียนของห้อง 6/1 กับ 6/2 ห้องไหนที่มีจำนวนนักเรียนมากกว่ากัน ประมาณนี้อันนี้จะเราสามารถดูแล้วก็เปรียบเทียบได้ ต่อไปข้อมูลเชิงคุณภาพเชิงคุณภาพเนี่ย จะบอกถึงลักษณะ ลักษณะก็คือสถานภาพ สถานะคุณสมบัติ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้บอก ถึงปริมาณ ไม่ได้บอกถึงปริมาณก็คือง่ายๆคือไอ้คุณภาพเนี่ยไม่สามารถนำมาคำนวณ เปรียบเทียบหาค่าได้ ถ้าเกิดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ แต่ว่าข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยมันสามารถนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของตัวเลขได้อย่างเช่นอะไรลูกมีใครพอจะจำได้ไหม แบบถ้าเราเห็นเป็นตัวเลขแต่ว่าเราไม่สามารถนำมาคำนวณได้อะอย่างเช่นอะไรขอหนึ่งอย่างอย่างเช่นอะไร อะไรดี อย่างเช่น
ขนาดของ ของ ของ
อะไรอะอะไรดีนะ
ของอะไรหูแบบพวกเบิร์ด รองเท้า
ใช่ถูกต้องก็คือไซส์รองเท้าใช่ป่ะก็คือขนาดไซส์ของรองเท้าอย่างเช่นคนที่หนึ่งไซส์38คนที่สอง40อย่างเงี้ย เราบอกได้แค่ว่า คนเนี้ยเขาเท้าใหญ่กว่าคนนี้แต่เราอ่ะไม่สามารถนำมาคำนวณได้ไม่สามารถนำไอ้เลข38 39เนี่ยมาคำนวณได้ ดังนั้นเราเนี่ยแยกปริมาณกับคุณภาพให้ดีๆ นะ